สองตัว ตัวใด
พอแล้วบ่
78
78 เอาลูกตัว สอง
สามโลดตรงๆ ผลบน
โอ้
ที่ยังบ่ได้บอก
สามเลย อันนี้แบบ บ่ได้
เลือดล่างแล้วบ่
เลข 10
เลข 10 นั่นตัวดีแม่ เลข 10 น่ะมงคลเลย
อันนี้ก็ 10 อีก
100
สองตัวเลย
10 กับ 100
อันนี้เป็นเลขสาม
เลขสาม
เลขสามอะ
โอ้ สามกะสามดี เลข
เลข 10 อยู่
เลขพระพุทธเจ้าเด้อน่ะ เลขสาม
รัตนตรัย
10 ก็ได้
เอาเรียงกันเบิ่งเป็นเท่าใดนั่น
310
310
สลับกันเอา
เอาเบิ่งนั่น เพราะว่าถ้าจะเหลิมลองเบิ่ง จับเทียละลูก
อันนี้ลูก
แล้ว
จับทีเดียวสามลูกเลย
สามลูก
ลูกมา
เราเป็นการเสียเวลาวะเนี่ย
ดี
สองอีกแล้ว เอาไป เอาไป เอาอีก
เอาอีกตัวหนึ่ง
เอาอาจารย์ได้สิแม่
225
จำไว้เด้อของเจ้าของผู้ใดได้ตัวใด ของผู้ใดสองใดสิแม่นกว่ากัน เอาบัดนี้พ่อได้ยากรเบิ่งบัดนี้นี่ เจ้าต้องซัดจังสี่กัน คนกัน คน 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 หนึ่ง นั่น นั่น มาแล้ว หนึ่ง มาแล้ว หยัง
นั่น
สอง
212
สองอีก
122